บองก็ยืนเสื้อ หนึ่งสองสาม
ป้านี่บอกเขาว่าพ่อกับลูก
เย้
ลงเลย
ทำเนี่ย คือหากินไงเนี่ย
มาลัง หาน
เสียบแจ็คคอมเลยนะ เนี่ย ขออีกเพลงหนึ่งครับอาจารย์เตรียมตัวประชุมบาย อีกเพลงหนึ่งเลยเตรียมตัวประชุมครับ พอแล้ว
ผู้ใดคือเสียงดีเนี่ย
ลูกสาวมือมีกจ้า
ลูกสาวมือมีจ้า
ป้าดเสียงมาใส่เนี่ย
โอ้ยพ่อใจร้าย ป๊าป๊าบอกพอแล้วลูก
ป๊าป๊าป๊าไปซื้อบัตรก่อน
ไปครับ
เพิ่นซาวเซ็กเพลง อ๋อพี่แซม แซมลาเหรอ พ่อก็เพิ่มก่อนเต้ยให้แล้วเนี่ย
มีกระหอมมีกระหอม มีกระหอมปัด
เพิ่มก่อนเต้ยให้เพิ่น
ลงไฮดรอลิกเพราะเดี๋ยวไฮดรอลิกขึ้นมาไม่ทัน
ก่อยเพลงหนึ่งดิ
ไปกรุงเทพคนหลายได้พ่อ
พ่อผมเจอน้ำนี้นะครับ
ฮะ
พ่อ
ประชุมมือนี่ ประชุมมือนี่สรุปว่าเงาะบ่มีก่อนเต้ยเด้อเสียใจน้ำเด้อ บ่ได้เต้ย
อ้าวพ่อห้าง
คลิปนี้ประมาณเท่าไหร่
เบื้องหลังอันคลิปเลี้ยวพอโจเด้อค่ะ
ดูแล้ว
หัว
เฮ็ดคลิปนี้พี่น้อง จะได้จากล้านวิว
ถ้าถึงล้านล่ะ
ตอนนี้ไปถึงอิสราเอลแล้ว
ถ้าถึงล้านล่ะ คลิปนี้ถ้าถึงล้าน การบนกันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าต้องคิดอย่างแรกยางอย่างเดียว
ยางทุกคลิปกับยางทุกมืออยู่
ทุกวันนี้ก็เดินทุกวันนะคะเผื่อ แต่พี่ต้นรักไม่รู้นะ
บ่ยืนอยู่นี่มันเป็นอย่างนี้หายเจ็บผ่า
ดึงได้เลย
ผ่า
ดึงไหม
เสาไหลนะ
เขายังไม่
อัพเลยลงแล้วอัพเลยเอา เอาลองพิสูจน์ดูเอาแค่
เพิ่นแกล้งเราเพิ่นเอาเพลงคาลิขสิทธิ์มาใส่
มันก็กับเมียน
งอนแล้ว
ที่กับเมียน
เนี่ยแม่เราอยู่
นี่ไม่เดี๋ยวไปอีก
เดี๋ยวนี้คนมาเป็นล้านมันก็จะว่ามันอีกได้ป่ะเนี่ย
แม่
คอย
ย้อนไป อ้าวอ้าว ยาวอยู่นะครับ
ต้องมาดป่ะครับดิ
หมอมันก็ยืนเสื้อ หนึ่งสองสาม
ป้านี่บอกเขาว่าพอกับลูก
ลงเลย
ทำเนี่ย คือหากินไงเนี่ย
ท่าแล้วไอ้เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยนี่เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเลยเนี่ย
2-3 ล้านเนี่ย
เจ้าพ่อติ๊กต็อกมาเมืองว่าคลิปนี้10 คนเมืองพ่อ
บ่ได้บอก
แสนบ่บ่ยังเลย
บ่ต้องเว้าอย่างเราสั่น
เขาคิดว่าสันติคอนเทนต์เนาะ
เอาเจ้าลูกเจ้ามีท่าไหนโม่มีหยังเอา
ย่างคือกันนี่แล้ว
เอาลูกเจ้ามีท่า
ประธานฮ่างน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาเป็นกล้องหรืออย่าง
เมาแล้วไม่ได้ยินแล้วค่ะ เขาเมาแล้ว
ที่ลายาบอกก่อนเลย
เขาไปเห็นเพิ่งเมาเลยจ้ะ
เดี๋ยวเห็นจะไหน
แล้วแต่แล้วย่าง
แล้วแต่
ลมบ่ หัวลมบ่
บักเงาดิเดินบักเงามาเร็วเร็วบักเงามา
ลมอีกแล้ว
เดี๋ยว
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ พี่เปา
อันนี้ลงช่องที่ประธานเนาะลงช่องเปิดที่ประธานฮ่าง ช่องประธานฮ่างคนติดตามเพจแท้ มากกว่าล้านคน พอดีใส่ครับนี่แหละ
นึกว่าผู้หญิง
เฮ้ยคลิปนี้ดวลกันแล้ว สู้เราไม่ได้ผมสู้เราไม่ได้ดอกว่าเราโอ้ยเจ้าพ่อ เลี้ยวกับเจ้าพ่อติ๊กต็อก
สวัสดีครับ
เอาเลย
เดี๋ยวรอเงาไปจะบึ้ง
รอคนสูงที่สุด
รอพระเอกอันพระเอกเงา
อะไร
พี่แหลมฉบัง
ชนแหลมฉบังชลบุรีบ่
ขึ้นเห็นไงเห็นชิมเห็นย่างไก่กันนึงเนี่ย มีคนเมืองอยู่สิวะ
ไทยฟุ้น
โอ้ชุดเป็นแท้มาแล้ว
ได้หรือมาไป อ่ะกีฬาย่างก่อน
ย่าง ค่อยๆย่างไป
5 4 3 2 1 action
เอาเดี๋ยว
โอ้แต่งตัวก่อน โอ้ยพระเอกไงเพิ่นแต่งตัวอยู่ เวลาออกงานก็ได้ตัว
ที่ไรหน้าของมัน
เสียงได้บ่
อ่านเลยครับ
โอเคครับ5 4 3 2 action
เกือบไอ้เงาเกือบ
มันจะมีคนเมืองพ้นหามันอยู่เลย เออลง
ลงเลย
ลงเลยเอาแม่ ท่ากันเลยครับว่าเอา
หมายความว่าเพิ่นบ่ได้คัดหลายคือบ่โจ้ไง
วันนี้มาคัดมาเขียนผม ไปลงไปแต่งหน้า
ถ้าไม่มีโลกแล้ว